ยังไม่มีระบบสปริงเกอร์ เรายังต้องใช้ระบบ สายยางฉีดอยู่นะคะ บางครั้ง ง่ายไหมคะ วิธีการปลูกของแม่หมูค่ะ แม่หมูก็ ค่ะก็จะทำการตัดประมาณนี้เดี๋ยวค่อยจะนำส่งให้ลูกค้านะคะนี่ แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ กับบรรยากาศแดดจัดๆนะคะ ขณะนี้เวลาก็ใกล้จะ 11 โมงเช้าแล้วนะคะ แม่หมูกำลังจะทำการปลูกต้นหอมนะคะนี่ค่ะ ก็ได้มีการแบ่งปันให้ พี่น้องไปปลูกกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ มาดูวิธีการทำของแม่หมูเลยนะคะ แม่หมูจะทำการปลูกต้นหอมเลยนะคะ แม่หมูถอนเมื่อเช้านี้นะคะถอนแล้วก็ทำการตัดนะคะ ตัด ในส่วนที่เป็นลำต้นของเขาออกนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ที่แม่หมูเล่าให้ฟังนะคะ ประมาณ2ข้อมือเนาะ2ข้อมือกว่าๆไม่ถึง3ข้อมือด้วยซ้ำนะคะ นี่ค่ะแม่หมูก็ จะทำการปลูกนะคะ <laughs> ก็ปลูกไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ก็ทำการ วางต้นหอมนะคะ ที่ วางไว้สำหรับการปลูกนะคะ วางเป็นระหว่างไปนะคะ เพราะว่า เวลาปลูกจะได้ง่ายเนาะก็ทำการปลูกเดินหน้าขึ้นมาเรื่อยๆก็จะเสร็จเร็วนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่วางก็เราจะต้องมามองหาตำแหน่งเขานะคะ เพราะว่าแม่หมูทำการตัดสั้นนะคะ ตัดสั้นอย่างนี้เลยแล้วค่อยปลูกนะคะ บางท่านก็ตัดเป็นคืบ มือก็ได้นะคะ จะตัด ยาวก็ได้ แต่ว่าแม่หมูชอบวิธีนี้ค่ะ วิธีการปลูกแบบใหม่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าบ้านไหนทำบ้างนะคะ แต่แม่หมูชอบทำแบบนี้นะคะ เพราะเวลาเขาขึ้นมาเราไม่ต้องมาคอยตามลอกใบเหี่ยวเขาใบเหี่ยวใบแห้ง เพราะว่าการตัดค่อนข้างยาวหรือว่าประมาณคืบหนึ่ง เราก็ต้องมาคอยลอกใบอยู่ดีนะคะ แต่ว่านี่ พอขึ้นมาไม่ต้องลอกใบนะคะ ก็รอนานหน่อยกว่าจะได้มาลอกใบนะคะ ก็จะดีกว่า การปลูกสูงๆก็อาจจะดีไปอีกแบบนะคะ แต่แม่หมูถนัดแบบนี้ก็จะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็มา ทำการปลูกกันเลยนะคะ นี่ก็ว่างเปล่านะคะ จะทำการปลูกเพิ่มนะคะ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะคะ ต้นหอมเลยชนิดนี้ค่อนข้างที่จะ ทนแล้งดีมากๆเลยนะคะ เรายิ่ง ลอกใบให้เขาก็ยิ่งเพิ่ม การแตกกอได้ดีเลยนะคะ ติดที่ว่า <laughs> ไม่ค่อยได้มาลอกให้เขานะคะ ก็วันนี้ก็จะทำการปลูกเนาะ นี่ค่ะพามาดู ต้นหอมสวยๆนะคะ นี่ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะคะ ตอนนี้ก็ จำนวนค่อนข้างที่จะจำกัดแล้วนะคะ เหลือเพียง10 กิโลสุดท้ายเท่านั้นนะคะ แม่หมูจะ ปิดการขายเพียงแค่10 กิโลสุดท้ายเท่านั้นนะคะ อาจจะไม่ถึงนะคะ พี่น้องท่านไหนที่สนใจก็รีบๆทักเข้ามาเลยนะคะ ทักเข้ามาใน ID Line ที่แม่หมูให้ไว้ได้เลยนะคะ แม่หมูอาจจะปิดการขายเร็วนิดหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าหมดแล้วนะคะ ต้องรอรอบต่อไปนะคะ ทำการ ลอกใบไปด้วยนะคะ เป็นต้นหอมที่ปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่ายโตไว นี่กอนี้ก็เป็น10 กว่านะคะ เดี๋ยวจะพามาดูกอนี้เนาะ นี่ กอนี้ยิ่งสวยเลยนะคะ กอนี้ใหญ่มากๆค่ะ นี่จะนับให้ดูเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22เลยนะคะ กอเดียว แนะนำพ่อแม่พี่น้องที่นำไปปลูกนะคะ ปลูกให้ห่างกันเป็น1 คืบมือเลยนะคะ อันมาสันพี่น้องสอดเล่าแล้ว สำหรับ <laughs> พี่น้องท่านไหนนะคะ ที่สนใจเนาะ นำไปปลูกนะคะสำหรับท่านไหนที่ได้รับ ต้นหอมไปแล้วนะคะ ร้อนเหงื่อแตก เหนื่อย <laughs> สำหรับ พี่น้องท่านไหนที่สนใจนะคะ นำไปปลูกก็คือขอความกรุณาปลูกให้ห่างๆด้วยนะคะ ถ้าอยากให้เขาแตกกอดีเจริญเติบโตดีอย่าไปปลูกชิดนะคะ กระถางใบละ20ใบหนึ่งหรือว่าเป็นเข่งใบละ20ใบละ25ก็ปลูกแค่5ลำต้นแบบนี้ค่ะ นี่5ลำต้นแบบนี้นี่ เดี๋ยวแม่หมูจะเอาให้ดูนะคะ นี่ อันนี้เรียกว่า1นะคะ นี่ ปลูกแค่5กีบเท่านั้นค่ะ5กีบ5ต้นแบบนี้นะคะ ใครที่สะดวกปลูกเป็นคืบยาวๆก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วเขาจะมี ใบเหลียงใบเหี่ยวนะคะ ก็ทำการลอกออกนะคะ เขาจะได้แตกกอดีนะคะ ส่วนแม่หมูทำวิธีการนี้เลยค่ะ นี่จะพาดูนะ ทำอย่างนี้นะคะ นี่ แม่หมูก็ให้เขาเสมอ กับหน้าดินพอดีนะคะ นี่ ทำอย่างนี้นะคะ เสมอกับหน้าดินพอดีค่ะ แล้วก็กะว่าจะรดน้ำแล้วจะนำแกลบดิบมาปกนะคะ ปกคลุมเนาะ จะได้ป้องกันแดดในช่วงหน้าแล้งนะคะ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะแดดแรงมากๆค่ะ นี่ อย่างเช่นที่แม่หมูทำให้ดูนะคะ นี่เขาติดกันมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ พร้อมที่จะแตกกอใช่ไหมแม่หมูแกะเลยนะคะ นี่แกะแล้วจะได้แบบนี้ ส่วนกลีบ3กลีบนี้ก็ยังไม่พร้อมที่จะออกก็คือให้เขาอยู่ด้วยกันไปก่อน เดี๋ยวพอเราปลูกไปเขาก็จะอ้าออกเป็นกอเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยายออกไป อาจจะเป็นกอใหญ่เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวแม่หมูจะทำการปลูกแล้วนะคะ พี่น้องสนใจ <laughs> พี่น้องท่านไหนสนใจก็ทักได้เลยนะคะ โอ้โห อุณหภูมิโทรศัพท์ก็ร้อนมากๆเลยนะคะ ขณะนี้คาดว่าจะ 40 องศาแล้วนะคะ ขนาดยังไม่บ่ายไม่เที่ยงเนาะ ค่ะทำการปลูกก่อนนะคะ
จากข้างล่างนะคะ ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าร้อนแดดก็รีบๆนะคะ ถ้าเราร้อนแดดเราก็รีบทำจะได้เสร็จเร็วๆนะคะ คือจั่งดำนาแล้วเนาะพี่น้อง คันเฮาเฮ็ดไวมันก็แล้วไวเนาะ เหมือนกับทำนาเลยนะคะ รีบทำก็เสร็จเร็วนะคะ ง่ายไหมคะ วิธีการปลูกของแม่หมูค่ะ แม่หมูก็ปลูกเสร็จก็ทำการรดน้ำนะคะ ยังไม่มีระบบน้ำที่ดีนะคะ ก็ต้องใช้สายยางก่อนนะคะ แม่หมูยังไม่มีระบบสปริงเกอร์นะคะ ยังไม่มีระบบสปริงเกอร์ เรายังต้องใช้ระบบสายยางฉีดอยู่นะคะ บางครั้งก็วางไว้เลยนะคะ บางครั้งก็ใช้สายยางวางไว้เลย บางครั้งก็ใช้แบบฉีดเอานะคะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยรดน้ำ เดี๋ยวจะเอาแกลบมาปกนะคะ ปกคลุมไว้กันการระเหยของน้ำได้ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แกลบดิบมาปกคลุมนะคะ เดี๋ยวทำการรดน้ำก่อนค่ะ แปลงนี้ก็ปลูกไว้สี่แถวนะคะ รดก่อนสี่แถว ก็ปลูกยังไม่เสร็จนะคะ แปลงนี้เพิ่งปลูกเสร็จไปสองแปลงนะคะ เห็นวิธีการปลูกของแม่หมูแล้วรู้สึกว่าง่ายไหมคะ แม่หมูก็ทำแบบนี้ละค่ะ มีประมาณสี่ห้าแถวที่ปลูกก่อนเพื่อนแล้วนะคะ รดสี่ห้าแถวนี้ก่อนนะคะ
ที่ก็ทำการปลูกให้ดูแล้วนะคะ ทีนี้ก็เป็นการรดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มแล้วนำแกลบดิบมาปกคลุมนะคะ ค่ะสำหรับเวลานี้ก็ 17 นาฬิกาแล้วนะคะ ตอนที่แม่หมูปลูกก็ประมาณ 11 นาฬิกานะคะ ตอนนี้ก็ 17 นาฬิกาแล้วเนาะ ก็มัวยุ่งๆอยู่นะคะ ก็ได้ลงมา ทำการ กรอกขี้หมูนะคะ ตอนกรอกขี้หมูแกลบยังไม่ได้ให้ถ่ายให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้นำขี้หมูแกลบมาแล้วคอกหมูก็อยู่ข้างล่างนู่นค่ะ พอจะมองเห็นไหมคะ ย้อนแสงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่หมูจะทำการ ปกคลุมด้วยขี้หมูแกลบนะคะ เพราะว่า ทำไมถึงเป็นขี้หมูแกลบ เพราะว่าแม่หมูมีแกลบแล้วก็นำไปใส่ผสมกับขี้หมูนะคะ ให้แกลบดูด ขี้หมูเป็น <laughs> นี่ค่ะ ให้แกลบดูดสารอาหารมานะคะ แล้วก็นำแกลบมาปกคลุม เวลาเราให้น้ำก็สารอาหารก็จะ ต้นหอมของเราก็จะได้รับสารอาหารจากขี้หมูนะคะ ก็นี่แหละค่ะที่เป็น ว่าทำไมต้นหอมของแม่หมูทำไมสวยจัง ตนเองก็ยอมรับว่าสวยอยู่นะคะ แต่ว่าผิดที่ว่า ไม่มีโอกาสมาให้น้ำนะคะ ก็เลย เริ่มมีใบเหลืองนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มดูแลให้ดีขึ้นแล้วนะคะวันนี้ปลูกได้2แปลงใหญ่นะคะ แปลงก็ประมาณ6 เมตรนะคะ แปลงยาว6 เมตร กว้างประมาณ1 เมตรนะคะ กว้าง1 เมตร ยาว6 เมตรนะคะ ก็ปลูกต้น หอมไป100 กว่าต้นนะคะต่อแปลงนะคะ ก็ ประมาณ1 กิโลนะคะ ที่แม่หมูให้ไปก็อาจจะปลูกได้1 เมตรคูณ5 เมตรประมาณนี้นะคะ ก็คือได้แปลงใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าเกิดไปปลูกใส่เข่งใส่ กระถางใบละ20นี่ก็10 กว่า20 กระถางก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับ1 กิโลที่แม่หมูให้ไปนะคะ ปลูกได้เยอะค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่หมูจะทำการ โรยขี้หมูแกลบปกคลุมนะคะ ใครมีแกลบดิบแกลบดำก็คลุมได้เลยค่ะ แม่หมูใช้วิธีการปลูกให้ดูแล้วนะคะ ตัดสั้นๆแล้วก็ปลูก แล้วก็รดน้ำนะคะ หลังจากรดน้ำเสร็จก็มาให้ ปุ๋ยนะคะ ปกคลุมด้วยแกลบนะคะ
อันนี้ในส่วนของใบยางพารานะคะ
ค่ะสำหรับขณะนี้ก็เวลา 17 นาฬิกาแล้วนะคะ ตอนที่แม่หมูปลูกต้นลงไปก็ 11 นาฬิกานะคะ ขณะนี้ 17 นาฬิกาแม่หมูได้ทำการ นำขี้หมูแกลบนะคะ เป็นแกลบผสมขี้หมูนะคะ ใครที่มีแกลบดำแกลบดิบก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนแม่หมูพอดีเลี้ยงหมูไว้นะคะ ก็มี ขี้หมูแกลบนะคะ แม่หมูนำแกลบไปใส่ในคอกหมูนะคะ แล้วก็มี แบบนี้ค่ะ เมื่อกี้ไปกรอกมานะคะ <laughs> เห็นไหมคะกระสอบนอนอยู่นู่น เดี๋ยวเอาไว้โรยแปลงอื่นด้วยนะคะ เพิ่งเสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะคะ อย่างที่แม่หมูบอกไปการปลูกก็คือตัดแค่สองข้อมือ ปลูกให้เสมอกับหน้าดินนะคะ เวลาจะพูดจะพูดรวมกันนะคะ <laughs> มันจะพูดเร็วไปไหน ค่ะ ปลูกให้เสมอกับหน้าดินนะคะ แล้วเราก็ทำการนำแกลบดำหรือแกลบดิบนะคะ มาคลุมนะคะ เพื่อป้องกันการระเหยของน้ำแล้วก็ ปกคลุมในส่วนของตอต้นหอมของเราก็เวลาเข้าแทงขึ้นมาคือเขาก็จะเขียวขึ้นมาเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดพี่น้องท่านไหนที่เอาไปแล้วปลูกใน รูปแบบที่ส่งให้เลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเวลามีใบเหลืองใบเหี่ยวค่อยลอกออกนะคะ ลอกออกเขาก็จะแตกกอขึ้นมาใหม่สวยเหมือนเดิมค่ะ สำหรับต้นหอมของเราก็เหลือน้อยแล้วนะคะ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่สนใจก็รีบๆทักเข้ามาเลยนะคะ เหลือน้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ อย่างที่แม่หมูถ่ายให้ดูนะคะ หอมของเราก็เหลือน้อยแล้วนะคะ กอนี้กอใหญ่ๆเนาะ